ท่านบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท เรื่องบ้าบ้าบวมบวมของผม พอจะเริ่มบ้าเทปก็หมดหน้าพอดี นี่มาตอนช่วงที่สองนี้ก็มาคุยกันต่อไปเรื่องความบ้า ผมก็ได้ถวายพระพรกับพระองค์ ว่าประเทศไทยนะมีความอุดมสมบูรณ์ ด้วยแร่ธาตุที่มีคุณค่าสูงมากและมีราคาดี แถมก๊าซแถมน้ำมันก็มีมาก แต่แต่ว่าเวลานี้โอกาสที่นำขึ้นมายังไม่ถึง เพราะยังไม่ถึงวาระทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกี่ยวกับวาระ แต่แต่ว่าพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตอนนั้นฟ้าเริ่มสาง จะเริ่มบอกชะตาชัดว่าต่อนนี้ไปประเทศไทยจะมีความรุ่งเรือง แต่ก็ยังเอาดีไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ต้องขออภัย ลืมไปว่าพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน การช่วยเหลือบรรดาประชาชนพระองค์ทรงเหนื่อยมาก ก็อยากจะทรงมีความสุข หมายความได้พักผ่อนกันเหนื่อยเสียที แต่ความจริงถ้าที่พระองค์ทรงตรัสแบบนั้นไม่ใช่พระองค์ทรงเบื่อหน่าย พระองค์ก็เห็นแล้วเวลากลางคืนก็ท่านมีเวลาพักน้อย จะได้บรรทมก็ต้องใช้เวลาถึงตีสอง ตีสองบรรทมหลับได้ยังก็ยังไม่ทราบ บางทีแล้วก็เวลาออกเยี่ยมบรรดาประชาชนงานพระองค์ก็มาก แต่ละวันดูหมายกำหนดการแล้วเราเองก็เวียนหัวไม่ไหว อะไรอะไรก็อยู่ที่พระเจ้าอยู่หัว เขาเกณฑ์ให้ท่านไปหมดแม้แต่คนที่รับภาระไปเพื่อทำดีไม่ดี พระองค์ทรงบอกแล้ว สามสี่ ปีเขายังทำไม่ได้ก็มี แต่งานจุงจริงจุงจริงทุกอย่างเล็กๆน้อยๆพระองค์ทรงเห็นเป็นประโยชน์ก็ทรงสั่งให้ทำแล้วก็จัดการทำควบคุมการทำไปดูแลอยู่เสมอ เห็นว่าพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยจริงๆอย่างผมเองผมก็ไม่ไหว ผมเคยคิดว่าใครให้ผมเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ทำงานอย่างพระองค์ให้ผมวันละสิบล้านเนี่ยผมไม่เอา วันละสิบล้านนะครับไม่ใช่เดือนละสิบล้านเนี่ยผมไม่เอา ที่ไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่าผมทำไม่ได้ พระองค์ทรงบอกว่าเหน็ดเหนื่อย ก็ทราบก็เลยกราบทูลว่า พระเขาเรียกถวายพระพรนะ นี่ผมป่วยๆผมก็เผลอเหมือนกัน ก็ได้ถวายพระพรกับพระองค์ว่า สองสี่ก็เริ่มเห็น แต่ต่อไปต่อไปหลายๆปีความแจ่มใสก็จะปรากฏ และก็ประเทศไทยจะเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ เมื่อบรรดาประชาชนมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขทรัพย์สินก็มีมากพระองค์ก็ทรงหายเหนื่อย แต่พระองค์ทรงตรัสต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ ว่าตอนนั้นผมก็แก่แล้วครับมันก็เหนื่อยอีกแหละ ก็เลยก็ถวายพระพรบอกการไปเยี่ยมเขาเฉยๆก็ไม่หนักไม่ต้องช่วยเขาทำแต่บอกถึงไม่ช่วยทำคนแก่มันก็ต้องเหนื่อยจริงของท่าน รวมความพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงตรัสแบบปกติปกติ ถ้าอย่างเราเราก็ถือว่าคุยแบบกันเอง คือว่าท่านทำให้ผมไม่ตื่นตกใจไม่ประมาทเองเป็นความเมตตาของพระองค์ ถือว่าเป็นมหากรุณาธิคุณอย่างหนัก ในเมื่อผมถวายพระพรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปแล้วจะทำยังไงผมก็หนักใจดิ ว่าเรื่องที่ผมพูดไปนะมันมีจริงหรือไม่จริง ความจริงเวลานั้นผมก็อาศัยพุทธบารมีตลอดเวลา แต่ผมก็เป็นคนจะต้องพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ผลงานงานทุกอย่างผมต้องอาศัยการพิสูจน์หมด ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรก็ตามอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นจะเชื่อนี่ผมจะต้องพิสูจน์ก่อน อย่างพวกผีพวกเทวดาที่ผมก็ต้องพิสูจน์ ต้องชนกันจริงๆแล้วก็ชนกันจริงด้วย ชนกันคราวไรผมสู้เทวดาไม่ได้สักที ผมก็ต้องเชื่อเทวดา ว่าเทวดามีจริงเรื่องเทวดาชนกันเยอะครับแล้วจะเล่าให้ฟัง เรื่องเยอะแยะเทวดาก็ดีพรหมก็ดีพวกผีก็ดีผมเจอมาเยอะ มันไม่ได้การทรงเจ้าทรงผีก็ตามทรงเจ้าก็แล้วกันจะไม่เอาทรงผี คนทรงมาก่อนเนี่ยผมก็ดูเฉยๆมันดีไม่ดีผมก็ปรามาสเอาด้วย ว่าการทรงอีลุ่ยช่วยแฉกแบบนี้หลอกลวงกันบ้างในตอนเด็กๆนะยังไม่บวช แต่ในที่สุดผมบวชเข้ามาแล้วพรรษาแรกผมก็หาทางพิสูจน์ การพิสูจน์ไม่ใช่นั่งทางนอกทางใน คือใช้ลูกตาชนเลย ใครก็ลือว่าการทรงเจ้าที่ไหนเก่งที่สุดไอ้ไม่เก่งผมไม่เอา ที่ไหนเก่งที่สุดผมไปที่นั่น ไปพิสูจน์ความจริงโดนเข้ามาสี่รายผมหยุด หยุดนี่ไม่ใช่เปรกนะครับดับเครื่องเลยไม่ชนต่อไปสู้เขาไม่ได้ พบกับความจริงทุกอย่างฉะนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ในเมื่อในเมื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปแล้ว ผมก็มานั่งสงสัยว่าถ้อยคำที่ถวายพระพรพระองค์ไป มันจะมีความจริงตามนั้นหรือไม่ ต่อมาคราวหนึ่ง เรื่องที่คำนึงมากที่สุดก็คือเรื่องน้ำมัน เรื่องน้ำมันเนี่ยบรรดาท่านทั้งหลาย ในเมื่อผมยืนยันกับพระบาทเจ้าอยู่หัวแล้วก็ปรากฏมีข่าวสะพัด ข่าวสะพัดทั้งบรรดาฆราวาส และเพื่อนนุ่งเหลืองอย่างผม ก็ก็หาว่าผมบ้าแต่ความจริงไม่ได้ว่าทุกคนนะเป็นคนกลุ่มน้อย เป็นคนน้อยๆถึงลูกศิษย์ผม ที่เป็นนายทหารบ้างเป็นนายตำรวจบ้าง ที่เป็นข้าชาวบ้านบ้างข้าราชการพลเรือนบ้าง ได้ฟังคำเขาปรามาสผมแล้วกลับมากับโมโหโทโส อยากจะไปบ้อมเขาแกมาเล่าให้ฟัง ก็เลยบอกว่านี่ พวกเธอทั้งหลาย ฉันเองฉันเป็นคนถูกด่าถูกว่าฉันยังไม่โกรธ แล้วก็เธอเองเป็นคนไม่ถูกด่าถูกว่าทำไมจึงโกรธ เธอก็บอกเขาว่าใส่หน้าผม ก็บอกดีแล้วเขาว่าใส่หน้าเรา ถ้าเราไม่รับมันก็ไม่ขังอยู่ที่หน้าเรา ถ้าเราไม่รับมันก็ไปอยู่ที่เขาเราจะรับมาทำไม ในเมื่อการเวลามันยังไม่ถึง ต้องรอถึงพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก่อน ถ้าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ไม่มีจริงตามนั้น เธอก็ต้องไม่โกรธเขา ไปบอกว่าครูบาอาจารย์ของผมสติสตังค์ท่านไม่ดี บ้าบ้าบวมบวมก็พูดไปอย่างนั้นเอง แต่หากว่าบังเอิญมันมีจริงตามนั้นเธอก็บอกว่า เรื่องนี้เป็นความจริงคุณจะว่ายังไง ก็เท่านี้ก็พอ ในเมื่อเตือนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไปแล้ว ก็ต้องผมก็ต้องพยายามเตือนตนเองด้วย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันดับแรกต้องถือคติสองรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่ระหว่างเมือง นาลันทคามกับราชคฤห์ต่อกัน อันนี้ผมก็ยังพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ลิ้นไม่ดี อากาศเป็นเครียด ที่พระพุทธเจ้าถูกนันทมานพกับสุปิยบริพาชก สุปิยปริพาชกนั่งด่าตลอดคืน นันทมานพ ผู้เป็นหลานสรรเสริญตลอดคืน ตอนเช้าพระไปบิณฑบาตกลับมา เวลาไปบิณฑบาตชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าลุงกับหลานมีคติไม่ตรงกันลุงด่าพระพุทธเจ้าตลอด หลานชมพระพุทธเจ้าตลอดคืน พระพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงเรียกประชุมสงฆ์ ทรงตรัสว่านินทาภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายนินทาประสังสาเนี่ยสรรเสริญและนินทาเป็นของประจำโลก จัดว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมา ชาวโลกที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ถูกนินทาไม่ถูกสรรเสริญไม่มี ทุกคนจะรับทั้งคำนินทาและคำสรรเสริญ แต่ขอพระทุกองค์จำไว้ว่าถ้าเราเป็นคนดี เขานินทาว่าเลวขนาดไหนก็ตามเราก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าหากว่าเราเป็นคนเลว เขาสรรเสริญว่าเราดีขนาดไหนเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด ความดีและความเลวเป็นมาเป็นผลมาจากการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นเธอทั้งหลายเธอจงอย่าสนใจทั้งคำนินทาและสรรเสริญ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมยึดเป็นคติของผม ผมก็คิดว่าถ้าเราทำถูกทำดี เขาเยอะว่ายังไงไงก็ตามคนที่ไม่ชอบใจเรามันมีอยู่สองประการ คือหนึ่งไม่ชอบเพราะทำตามไม่ทัน มีอารมณ์ริษยา สองไม่ชอบเพราะขาดผลประโยชน์ เราทำไปมันเจริญรุ่งเรืองจริงแต่ไปขัดกับผลประโยชน์ที่เขาจะพึงได้ อย่างวัดวารามถ้าเขาเคยเรียรัยกันได้ เราไปทำเข้าเราไม่เรียรัยก็ขัดใจเขา ทำให้เขาเขาหากินยากอันนี้เขาก็ต้องด่าต้องนินทาเราเป็นของธรรมดา คนใดที่ได้ผลประโยชน์จากเรา เขาก็อาจจะสรรเสริญ แต่ว่าคนที่เขาสรรเสริญว่าได้ผลประโยชน์พวกคุณอย่าลืมนะ ว่าเขาจะสรรเสริญมานานขณะใดที่ เขามีประโยชน์เขาก็จะสรรเสริญ แต่ว่าพอกระทบกระทั่งอารมณ์ใจนิดเดียวเขาก็นินทา รวมความว่าคำนินทาและสรรเสริญมันจะอยู่กับบุคคลคนเดียวกัน แล้วผมก็หันไปดูพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าเองท่านทรงพระชนอยู่ท่านก็ถูกเขาด่าเขานินทาตลอด ผมยึดคตินี้มาจึงระงับใจไว้ ว่าใครจะว่าใครจะกล่าวใครนินทาว่าอะไรยังไงก็ช่างเถอะ ถือช่างไว้ก่อน แต่ว่าขอบรรดาบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอนาคามีหรือเป็นอรหันต์ ถ้าไปคิดเขาอย่างนั้นอย่าพลาด ถ้าคำว่าด่าต่อหน้านี่ก็ไม่แน่นักนะ ว่าเพราะอดทนไหวและทนอดไหว อดทนหมายขึ้นไม่หวั่นไหวจริงๆทนอดไม่หมายถึงการยับยั้งใจ มันจะไหวไปแค่ไหนผมก็ยังไม่ทราบ ดีไม่ดีผมอาจจะปึงปังโครมครามด่าดังกับเขาก็ได้ นี่ขอท่านหลายจงอย่าเพิ่งคิดว่าผมดี อย่าคิดมากไป กรมความขอท่านหลายพยายามฝึกการอดใจไว้ อดไหวก็ไหวไม่ไหวมันก็พลุ่งพล่างมาเป็นของธรรมดา แต่พยายามดึงไว้ให้มากที่สุดให้หนักมากที่สุด จนกว่าจะดึงไม่ไหว เป็นการรักษากำลังใจให้มีความสุข ทีนี้ต่อมาต่อเรื่องไป เมื่อผม เอ่อเมื่อผม คิดว่าจะต้องพิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องน้ำมันผมก็คิดไม่ออก ว่าผมจะไปหาใครดี ที่สามารถจะชี้ช่องปล่องทางให้มันถูกทางเข้าใจแน่ชัดว่ามีจริงๆ ถ้าคิดว่าผมจะใช้กำลังมโนมยิทธิที่ฝึกให้กับพวกท่าน อันนี้ผมใช้แล้ว หลังจาก ได้ถวายพระพรกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไป พอเลิกงานจิตเป็นสุข ผมก็เริ่มพิสูจน์เรื่องน้ำมันจริงๆแร่ธาตุต่างๆสภาวะของผมก็พบน้ำมันพบแร่ธาตุที่มีคุณค่าสูง แร่ธาตุที่มีคุณค่าสูงอย่างยูเรเนียมเป็นต้น ยูเรเนียมนี่ก็ถือว่าเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญราคาแพงมาก ผมก็พบในประเทศไทยจุดใหญ่ๆจริงๆเอาที่จุดมากๆจริงๆสิบหกจุด แล้วก็เป็นแร่ธาตุที่มีเกรดสูงกว่าต่างประเทศมาก ที่เขาพบกันในเกรดไม่เท่าของเรา เรื่องนี้ผมจะพูดเลยดีหยุดไว้ก่อน <coughs> <coughs> หยุดไว้ก่อนถ้าไม่ลืมก็พูดถ้าลืมก็แล้วไป ต่อมาปรากฏว่าผมมีงานประจำ ต้องไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานจากจังหวัดราชบุรี แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเดินทางไปโน่น ไปจังหวัดชุมพร ตอนนั้นผมก็ถึงเวลากำลังป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าถึงเวลานัดนี่ผมก็ต้องไป คำว่านัดต้องเป็นนัด ก่อนจะไปก็ นั่งรถไปจากกรุงเทพ ไปพักที่บ้านซอยสายลมเวลานั้นท่านพลอากาศโท หม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เรียกว่าเจ้ากรมเสริม ท่านยังเป็นเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศอยู่ ก็มีคุณเลิศลักษณ์หรือที่เราเรียกว่าปู่เม เป็นคนขับรถ เวลาไปคราวนั้นจะมีคุณนนทานันตวงศ์ ที่คนจะเป็นชอและใครจำไม่ได้ ก็จำไม่ได้ว่าใครบ้างไปสองสามคน ออกเดินทางจากกรุงเทพไปก็ไปพักที่บ้านพักของทหารอากาศ บ้านรับรองทหารอากาศที่หัวหิน <coughs> พอวันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางต่อ ไปจังหวัดชุมพร พอนั่งรถไปถึงที่จะเป็นวันแรกมา ไปถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปรากฏว่าล้อข้างหลังทำท่าเหมือนจะหลุดดังกุกกักกุกกักกุกกัก เมย์เป็นคนชำนาญในรถมากก็มีความสงสัย ขออนุญาตเข้าโรงซ่อมรถ ให้ช่างพิสูจน์ช่างร้านนั้นก็ดีผมก็ลืมชื่อ ลืมชื่อซะแล้วไม่รู้ชื่ออะไรชื่อร้านก็จำไม่ได้เขาดีมากทั้งพ่อทั้งลูกช่วยกันพิสูจน์ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ดูแล้วลื้อแล้วพิสูจน์แล้วลองวิ่งกันแล้วมันก็ไม่ดัง ผมก็อัศจรรย์พอไปถึงที่นั้นที่ตรงนั้นเกิดปวดศีรษะอย่างหนัก ต้องขอเสื่อเขา เอามาปูที่หน้าร้านของเขาเอาหมอนมาลูกคนนอน นอนลงไปคนที่ไปด้วยอย่างนนทานันตวงศ์ เธอก็นั่งเฝ้าใกล้ๆผมก็ไม่รู้จะทำไงอาการอย่างนี้ผมไม่เคยปรากฏ ขณะที่ปวดศีรษะผมก็เป็นคนมีคติอย่างหนึ่ง ถ้าอาการป่วยขึ้นมาเมื่อไรจะมากหรือน้อยก็ตาม ผมมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าการป่วยครั้งนี้มันอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้ ก็ต้องเผื่อว่ามันจะตายไว้ก่อน เริ่มไม่สบายผมก็ใช้กำลังใจควบคุมตามปกติ <coughs> อารมณ์ใจก็สบาย พออารมณ์ใจสบายก็ปรากฏเห็นเทวดาองค์หนึ่ง รูปร่างใหญ่โตมาก แสดงว่าเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชท่านแต่งตัวปกติ มาแบบคนธรรมดาท่านก็บอกว่าอาการปวดศีรษะอย่างนี้ ต้องใช้ยารัตนตรัยฉัน ฉันเพียงแค่หนึ่งแก้วกินยา แล้วก็จะหายภายในไม่ช้า ยารัตนตรัยเวลานั้นผมก็ไม่รู้จัก ก็ถามท่านว่ายารัตนตรัยเป็นยาน้ำหรือยาผง ท่านก็บอกว่ายาน้ำถามว่ามีขายที่ไหน ท่านบอกในตลาดประจวบคีรีขันธ์นี่ก็มี <coughs> ไปหาซื้อได้ขวดก็ไม่เกินสามบาท ก็บอกให้นนทานันทวงศ์ไป เขาไปซื้อมาได้ก็ลองฉันดูประเดี๋ยวเดียว อาการปวดศีรษะก็คลาย อาการปวดศีรษะคลายอาการดีขึ้นช่างก็มาบอกว่ารถไม่เป็นอะไรครับ เวลานั้นก็บ่ายมากแล้วก็คิดว่าถ้าเราจะไปจังหวัดชุมพร ก็ไปไม่ได้แน่กลับไปพักที่บ้านรับรอง ของทหารอากาศที่หัวหิน <coughs> เป็นสถานีถ่ายทอดวิทยุ ก็ไปพักที่นั่นขึ้นไปก็ไปพักผ่อนก็เรียกว่ามีความสุข ตอนเย็นประมาณเวลาสักทุ่มเศษ ปรากฏว่าท่านเจ้ากรมเสริม ไปจากกรุงเทพไปถึงที่นั่น ถามท่านว่าท่านเจ้ากรมมาทำไม พอทราบว่าหลวงพ่อป่วยเมื่อจะมาก็ป่วยแล้วผมก็เป็นห่วง ก็เลยมาที่นี่จะมาเยี่ยมอันนี้เป็นความดีของท่าน ยากการไปท่านต้องขับรถเอง ก็อายุมากแล้วในในพล <coughs> แต่ว่าท่านก็พร้อมที่จะขับรถเอง มีความเหน็ดเหนื่อยพระสุขก็คุยกับท่าน คุยอยู่ประมาณห้าทุ่ม ก็ปรารภกันหลายหลายเรื่อง ก็ต่างคนต่างขออนุญาตกันนอนผมเข้าข้างใน ท่านนอนข้างนอกเพราะห้องมันมีห้องเดียว <coughs> พอปรากฏว่าเข้ามาในห้องผมก็ดับไฟใส่กลอนใส่กลอนนั้นก็ดับไฟ พอเอนตัวลงนอน ปรากฏว่าเห็นคนคนหนึ่ง สูงหัวระเพดาน เดินเข้ามาเฉยๆเดินไม่ต้องเปิดประตู แต่ขืนเปิดหัวแกก็เลยประตูไปตั้งเยอะ แกไม่ได้เรียกผมก็เดินเข้ามาเฉยๆผมก็แปลกใจเอ๊ะคนคนนี้เข้ามายังไง และไอ้หน้าต่างก็มีลูกกรง ประตูก็ใส่กลอนไฟก็ดับ เพื่อเห็นกันชัด แล้วเดินมาข้างเตียงก้มตัวลงไปหยิบ หยิบหมวกแต่หมวกในในลักษณะหมวกหมวกสมัยสับปะรดถ้าคนแก่จะรู้จัก พอหยิบหมวกแล้วก็ทำท่าสวมทำท่าจะเดินออก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไป มาคุยกันก่อนนั่งคุยก่อนแต่ก็นั่ง ท่านนั่งแล้วก็คุยกัน ถามว่าปกติอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าปกติผมอยู่ห้องนี้ครับ <coughs> แล้ววันนี้จะไปไหน ท่านก็บอกวันนี้ผมจะไปอยู่ยามท่านมาช่วยอยู่ยาม รักษาความปลอดภัย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนคุยก่อนดีกว่าจะเพิ่งไป มีอะไรจะต้องคุยกันท่านก็ถามว่ามีอะไรจะถามหรือ ก็บอกว่ามี ผมก็ลุกมาจากเตียงนั่งบนเตียงลุกจากที่นอน นั่งบนเตียงท่านก็นั่งข้างล่าง แล้วผมก็ถามคำแรก ว่าการที่ฉันปวดศีรษะวันนี้เป็นเรื่องของคุณใช่ไหม ท่านก็บอกว่าใช่ครับ ถามว่าคนที่ไปบอกยาฉันวันนี้ก็คือคุณใช่ไหมท่านก็เลยบอกใช่ครับ ถามว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไร <coughs> ฉันจะไปธุระฉันจะไปโดยธรรม แล้วทำไมมาแกล้งฉันท่านก็บอกผมไม่ได้แกล้ง ว่าผมก็มีธุระจะคุยกับท่าน ถามท่านว่าท่านจะคุยเรื่องอะไร ท่านก็เลยบอกว่าท่านสงสัยเรื่องน้ำมันใช่ไหม ท่านมีได้ถวายพระพรกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปแล้ว ว่าประเทศไทยมีน้ำมัน แล้วก็ท่านอยากแล้วก็ท่านก็เลยสงสัยว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริงใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ ท่านก็ถามว่าท่านก็ไปสูจน์ด้วยกำลังของใจของท่านแล้วว่าว่ามันมี ก็บอกว่าใช่ไอ้นั่นอาจจะเป็นอุปาทานก็ได้ เพราะว่าว่าเมื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จเจ้าหัวไปว่ามี ไอ้กำลังใจตัวนี้มันอาจจะยึดเป็นอารมณ์คิดว่ามี ดีไม่ดีของที่ไม่มีกับเห็นเป็นว่ามีไปก็ได้มันก็ไม่แน่นอนนัก ท่านก็เลยบอกว่าถ้าก็เพราะเรื่องนี้เนี่ยผมยังทำให้ท่านปวดศีรษะ แล้วผมก็ไปบอกยาท่าน ในเมื่อเวลามันต้องเสียไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เลยถามว่า ไอ้เรื่องรถทำท่าล้อจะหลุดนะท่านใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ ผมแกล้งทำให้รถเสียงดังกึกกักกึกกักคล้ายๆล้อจะหลุดท่านก็ยังไม่ตัดสินใจมามาพัก ท่านยังจะเดินทางต่อไปก็ต้องทำให้ท่านโปรดศีรษะ เวลามันจะได้หมดไปถ้าขืนเดินทางไปมันก็ไม่ทันจังหวัดชุมพรตั้งร้อยกิโลนี่ไม่ทันแน่ ก็เลยถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องน้ำมันมันมีไหม ท่านก็บอกว่ามีดูตามนี้สิ คำว่าดูตามนี้เนี่ยบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เทวดาท่านพูดถ้าไม่ได้พูดทรงเดชเหมือนคนเราพูดอันนั้นมีอันนี้มีอธิบายท่านโน้นท่านนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านไม่ใช่อธิบายลอยๆ ท่านบอกมาดูตามนี้สิตาเราเห็นหมดทั้งประเทศเลย เห็นชนกันกังทั้งประเทศมันมีที่ไหนบ้างโอ้โห ดูตามสายผิวๆนะ ถ้าเราเห็นเป็นสายนี่มันเป็นผิวๆไม่ใช่ส่วนลึก คือจากมริด เรื่อยมาจนกระทั่งนี่ออกทางสิงห์บุรี เป็นลำแม่น้ำใหญ่จริงๆบางส่วนกว้างถึงหนึ่งกิโลเมตร บางจุดกว้างเกินกว่าสามกิโลเมตร ส่วนที่แคบจริงๆจะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตร เป็นทางยาวมาก มาออกชนกับสายเหนือที่จังหวัดเขตสิงห์จังหวัดสิงห์บุรี ทางสายเหนือก็ไหลเรื่อยลงมานู่นจากจีนจากทิเบตนะว่าเรื่อยมาเลย เข้ามาถึงว่าเขตประเทศไทยได้มันยังไม่ถึงไทยแท้แต่ไทยเก่า <coughs> เข้าถึงประเทศไทยเก่าๆคือได้เชียงตุง มันจะมีแร่ประเภทหนึ่งที่มีความร้อนสูง ไอ้เจ้าแร่ประเภทนี้เวลาน้ำผ่านมามันจะร้อนขนาดเป็นไอเดือด ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งคือต้มกลั่น น้ำที่มีตะกอนสูงให้มันสุกน้ำตะกอนตกลง ฉะนั้นน้ำมันที่ไหลมาจากด้านทิศเหนือจะมีความใสกว่าปกติ <coughs> ถ้าถูกสายนะ ถ้าถูกน้ำมันจริงๆให้ถามว่าเวลานี้ที่เขาเจาะถึงจุดศูนย์จริงๆหรือยัง ผมก็ต้องตอบว่าศูนย์จริงๆนะมันยังไม่ถึงแท้ มันถึงแค่ผิวของศูนย์จริงๆแค่ผิว ถ้าลึกลงไปอีกประมาณสักกิโลเดียวเขาเจาะกิโลหรือกิโลเศษ จะพบน้ำมันมากกว่านี้เยอะ และความใสของน้ำมันก็จะมีมากขึ้น เขาพูดย้ำอีกหน่อย ถ้าหากว่าเขาจะขุดเขาจะเจาะอย่างที่ต่างประเทศเขาทำกัน เขาต้องเจาะไปถึงหกกิโลเมตรแล้วก็ อันนี้มันจะถึงศูนย์กลางข้างล่างมันจะกลายเป็นทะเล เห็นใบสายนี่มันผิว ถ้าถึงหกกิโลเมตรยางลงถึงทะเลเลยทะเลน้ำมัน ในนั้นเป็นทะเลทั้งหมดเป็นพื้นเดียวกันทั้งหมดโอ้ใหญ่มากเต็มประเทศไทยเลยประเทศไทยออกไปหน่อย ทะเลนี้เลยประเทศมองจะว่าหน่อยก็ไม่ได้นะ ที่เลยประเทศไทยออกไปมันมีหน้าที่กว้างกว่าประเทศไทย อันนี้เป็นอ่างใหญ่มาก ผมก็ถามเทวดาองค์นั้นว่า ถ้าน้ำมันอย่างปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด โลกต้องใช้น้ำมันอย่างนี้ น้ำมันใต้ประเทศไทยเจาะแล้วดูดมากี่ปีถ้าใช้น้ำมันปริวันปริมาณนั้นทุกวันทั้งโลกนะ โลกใช้วันหนึ่งเท่าไหร่ จะใช้กี่ปีน้ำมันจึงจะหมด ถ้าบอกว่าถ้าโลกใช้น้ำมันปริมาณนี้เราก็ใช้ไป สี่พัน ปี ยังหมดไปไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และญาติโยมพุทธบริษัท เวลาบอกสัญญาณเวลามันบอกหมดแล้วก็ต้องเลิกสินะ วันนี้ก็ต้องขอลาก่อนวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเหมือนกัน ขอทุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านเป็นประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี